สวัสดีครับ อยู่กับห้องเรียนการงานอาชีพโดยครูเบสสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องของการดูแลเสื้อผ้า อี พี ที่สอง นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราจะต้องซักผ้ากันด้วยนะ เอ๊ะเพราะอะไรกันคำตอบก็คือเพื่อความสะอาดและสะดวกในการนำเสื้อผ้ามาใช้นั่นเอง หลักการซ่อมแซมเสื้อผ้า หนึ่ง แยกผ้าสีกับผ้าขาวไม่ให้ปนกัน สอง หากพบเสื้อผ้าชำรุดให้ซ่อมก่อน สาม เลือกวิธีการซักให้เหมาะสมกับเสื้อผ้า และ สี่ เลือกอุปกรณ์ในการซักผ้าให้เหมาะสมกับเนื้อผ้านั่นเองครับ ขั้นตอนในการซักมือ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รายกระมัง สอง แปรงซักผ้า สาม ตะกร้าใส่ผ้า และ สี่ ผงซักฟอกครับ วิธีการซักผ้าด้วยมือ หนึ่งเลย เราควรแยกผ้าสีและผ้าขาวออกจากกัน สอง ซักด้วยน้ำสะอาดเพื่อขจัดคราบสกปรกออกจากเสื้อผ้า สาม เปลี่ยนน้ำใหม่ เทผงซักผ้าลงไป แล้วแช่ทิ้งไว้ สิบ นาที สี่ ขยี้ผ้าและใช้แปรงซักผ้าถูเบาๆบริเวณคอเสื้อและวงแขนทีละตัวจนครบ และ ห้า ซักด้วยน้ำสะอาดอีกสองครั้ง บิดใส่ตะกร้าเตรียมไปตาก และนี่ก็คือขั้นตอนการซักผ้าด้วยมือ และอุปกรณ์ในการซักผ้าด้วยมือนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้ากันดีกว่า ขั้นตอนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า ก่อนอื่นเลย เรามาดูอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง หนึ่ง ผงซักฟอก สอง น้ำยาปรับผ้านุ่ม สาม ตะกร้าใส่ผ้า และอีกอย่างที่เราห้ามลืม คือเครื่องซักผ้านั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า เราจะต้องสังเกตสัญลักษณ์บนปกคอเสื้อของเราก่อน สัญลักษณ์บนเสื้อผ้าที่ซักด้วยเครื่องมีอะไรบ้าง หนึ่งเลย ในเรื่องของอุณหภูมิ ถ้ามีหนึ่งจุดสามารถซักด้วยน้ำเย็นได้ สองจุดควรซักด้วยน้ำอุ่น และสามจุดควรซักด้วยน้ำร้อนนั่นเองครับ ในส่วนของการปั่นผ้า ถ้ามีเป็นรูปกระมังและมีรูปคลื่น แสดงว่าปั่นผ้าได้ปกติแต่ถ้ามีรูปกระมัง มีรูปคลื่น และมีขีดหนึ่งขีด แสดงว่าปั่นผ้าแรง และสุดท้ายเป็นรูปกระมัง และมีรูปคลื่น แต่มีสองขีด แสดงว่าต้องปั่นผ้าด้วยความเบานั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการซักผ้าด้วยเครื่องกันดีกว่าครับ หนึ่งเลย เราจะต้องแยกผ้าสีและผ้าขาวออกจากกัน สอง ใส่ผ้าลงในเครื่องซักผ้า สาม เทผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไป สี่ กดปุ่มเริ่มทำงานเพื่อให้เครื่องซักผ้าทำงานอัตโนมัติใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง และ ห้า เสร็จแล้วนำผ้าใส่ตะกร้าเพื่อเตรียมนำไปตากนั่นเองครับ และนี่ก็คือการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าครับ ต่อมาเราไปตากผ้ากันดีกว่าครับ แต่ตากผ้ามันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตากผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าสีซีดนั่นเองครับ การตากผ้าและการเก็บผ้าครับ อุปกรณ์ในการตากผ้ามีอะไรบ้าง หนึ่งเลย ราวตากผ้า สอง ไม้แขวนเสื้อ และ สาม ที่หนีบผ้าครับ ขั้นตอนของการตากผ้า หนึ่งเลย เราควรจับผ้าด้านในออก และเอาด้านนอกเข้า และสะบัดเพื่อไม่ให้ผ้าคลายตัว ทำไมเราถึงต้องเอาด้านในออก และด้านนอกเข้า เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้สีของผ้ามีสีซีด เร็วจนเกินไป สอง นำเสื้อผ้ามาตากโดยใช้ไม้แขวนเสื้อ และใช้ไม้หนีบเพื่อป้องกันผ้าหลุดร่วงครับ และขั้นตอนที่สามคือการเก็บผ้า เมื่อผ้าแห้งให้ใส่ตะกร้า ส่วนผ้าที่จะรีดให้เก็บมาทางไม้แขวนเสื้อนั่นเองครับ และนี่คือวิธีการตากผ้าและการเก็บผ้าครับ เป็นไงล่ะนักเรียนทุกคน การซักผ้า การตากผ้า และการเก็บผ้าง่ายนิดเดียว ครูเบสหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำเป็นและปฏิบัติได้ตามที่ครูเบสสอนมานะครับ วันนี้ครูเบสต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ อี พี ที่สาม สวัสดีครับ